ครับ มาเจอกันอีก สักครั้ง หรือหลายๆครั้งต่อจากนี้นะ ครับมาเจอกัน อีกเช่นเคยนะครับในวิชาพุทธประวัติ หลังจากได้ ออกแบบสอบถาม ออกแบบทดสอบ นะครับหลังจากได้ออกแบบทดสอบไปเรียบร้อย ครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาพุทธประวัตินะครับกับศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดศรีบุญเรือง ด้วยกิจกรรมออนไลน์ นะครับในช่วง ปิดภาคเรียน แล้วก็เป็นช่วงที่เราท่านทั้งหลายได้ เจอกับ อะไรครับเจอกับโควิดนะครับกำลังเจอกับ วิกฤตของโควิดอยู่ในตอนนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้พักผ่อน นะอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำก็เปิดโทรศัพท์แล้วก็มาเรียนรู้ ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าประวัติของพระพุทธศาสนาไปด้วยกันนะครับแล้วมีแบบทดสอบนะครับอยู่ใน Facebook นะครับอยู่ใน Google นะครับ Google Drive นะครับให้เราได้มีโอกาสทดสอบดูว่าในฐานะเราเป็นชาวพุทธมีความรู้ด้านพระพุทธศาสนาหรือมีความรู้เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน <coughs> ครั้งที่แล้วเนี่ยตกค้างไว้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีโอกาส ใช้คำว่ามีโอกาส ต่อสู้ กับกิเลสที่อยู่ในใจหรือว่าต่อสู้กับมารทั้งหลาย แล้วก็สามารถเอาชนะมารพญาวัสวดีมารเนี่ยได้พ่ายแพ้ไป นะครับเมื่อพญาวัสวดีมารพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามรูปนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ บำเพ็ญเจริญอานาปานสติหรือบำเพ็ญเพียรทางจิต นะครับในคืนวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับแล้วก็บรรลุญาณ นะครับญาณที่แปลว่ารู้ไม่ใช่ฌานนะบรรลุญาณ3ตามลำดับนะโดยในปฐมยามยามคือเวลาปฐมยามเนี่ย ในปฐมยามเนี่ยทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ นะครับปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติของตนเองได้ นั่นคือสิ่งแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้ในคืนวันเพ็ญเดือน6นะครับจากนั้นก็เป็นจุตูปปาตญาณหรืออีกคำหนึ่งคือคำว่าทิพจักขุญาณ นะครับจุตูปปาตญาณหรือตาทิพย์ก็คือมองเห็นการเกิด การดับของสัตว์ทั้งหลาย ในญาณแรกที่ทรงได้ก็คือรู้เรื่องตนเอง มองย้อนอดีตชาติของตนเองได้ นะในญาณที่สองที่ได้ก็คือการเห็นการเกิดการดับของสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะก็จำเป็นภาษาบาลีในส่วนหนึ่งนะครับอย่างเช่นเราเคยได้ยินคำว่าปุเพสันนิวาส อย่างเงี้ยก็น่าคิดว่าปุเพตัวนั้นคืออะไรก็เนี่ยครับ นะก็คำนี้มีส่วนนะครับอีกคำที่สองคือจุตูปปาตญาณหรือคำว่าทิพจักษุตาทิพย์ ตาทิพย์หรือญาณทิพย์ทั้งหลายที่เราเห็นทุกวันเนี่ยบางคนมีบอกว่ามีญาณญาณที่ว่าคือรู้ นะญาณคือรู้เรื่องของคนอื่นนั่นหมายความว่าสองญาณนี้นะปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณเนี่ยคนที่บำเพ็ญคนที่มีบุญบารมีสั่งสมมาสามารถเกิดขึ้นได้ นะครับนั่นสองอย่างที่ทรงบรรลุอย่างที่สาม ที่ทรงได้ก็คือคำว่าอาสวัคยญาณมาจากคำว่าขยะด้วยนะครับนี่อาสวะก็คือกิเลส ญาณที่ทำให้สิ้นกิเลสนั่นเอง นะฉะนั้นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความเป็นพุทธะเกิดขึ้นเมื่อพระองค์ทรงบรรลุตัวนี้บรรลุญาณนี้นะครับคืออาสวัคยญาณ นะนั่นคือญาณทั้งสามที่พระองค์ทรงได้พอบรรลุอาสวัคยญาณความเป็นสัมมาสัมพุทธะจึงเกิดนะครับคำว่าอรหันต์หรืออรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อทรงบรรลุญาณนี้นะครับแต่เราก็จะสรุปรวมความว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นคือหลักธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้คืออริยสัจสี่ นะครับผ่านไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะครับเมื่อพระองค์โอ้บังซะแล้วเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะครับเมื่อพระองค์ทรงขออนุญาตอยู่ตรงนี้นี่เนาะอยู่มุมนี้แล้วกัน นะครับเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วเขาบอกว่า7สัปดาห์ต่อจากนั้นนะครับ7สัปดาห์ต่อจากนั้นเป็น7สัปดาห์ที่พระองค์เสวย วิมุตติสุข นะครับวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นวิมุตติสุขก็คือสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นนั่งอิ่มบุญอิ่มความสุขที่ตนเองได้เจอได้พบได้สัมผัสนั่นเองตลอด7สัปดาห์ฉะนั้นก็จะมีทิศให้เราท่านทั้งหลายได้ดูนะครับสัปดาห์แรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ไปไหนยังประทับอยู่ที่เดิมก็คือนี่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะซึ่งต้นโพธิ์ต้นนี้เนี่ยต้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งตรัสรู้เดิม เรียกว่าต้นอัสสัตถะ แต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่ง แล้วรู้ที่ต้นนี้จึงเรียกว่าต้นโพต้นพระศรีมหาโพธิ์โพธิตอนนี้แปลว่ารู้นะครับฉะนั้นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ ทรงตรัสรู้เนี่ยไม่ใช่ต้นโพแต่ก็จะเรียกต้นโพ พูดให้งงอย่างนี้นะครับสัปดาห์แรก ประทับอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่งอยู่ที่นี่ตลอด7วันนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องจำคือ7วันนี้พระองค์ทรงพิจารณาอะไรนี่คือหลักธรรม นั่งพิจารณาปฏิจจสมุปบาทคือการเกิดขึ้นสืบต่อของสรรพสิ่งทั้งหลายสิ่งมองสิ่งทั้งหลายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมีความเกี่ยวเนื่องกันคือความเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองพิจารณาเกิดดับเกิดดับของสรรพสิ่งทั้งหลายตามกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทนั่นคือสัปดาห์ที่1นะครับรายละเอียดเราไปเพิ่มเติมกันเองนะครับ สัปดาห์ที่2นะสัปดาห์ที่2เนี่ยพระองค์เดินออกจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับทิศอีสานนั่นเองตะวันออกเฉียงเหนือนี่เหนือนะครับเหนืออันนี้ออกตะวันออกเฉียงเหนือออกไปเดินออกไปแล้วก็หันกลับมา มองที่ต้นโพยืนจ้องต้นโพไม่กระพริบตายืนจ้องต้นโพสำนึกในบุญคุณของต้นโพต้นนี้ทำให้ตนเองใช้เป็นที่นั่งใช้เป็นที่ตรัสรู้ใช้เป็นที่เขาพูดง่ายคือค้นพบนั่นเอง นะครับยืนจ้องต้นโพไม่กระพริบตาเรียกสถานที่ตรงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายืนนั้นว่าอนิมิตสเจดี นะครับอนิมิตสเจดีซึ่ง ปางที่ยืนและยืนจ้องเนี่ยก็จะเป็นที่มาของพุทธรูปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ปางถวายเนตรไปในตัวนะครับสัปดาห์ที่3เนี่ยตามรูปเลยนะครับเดินกลับเข้ามาแต่อยู่มาไม่ถึงต้นโพอยู่กึ่งกลางระหว่างสัปดาห์ที่2และสัปดาห์ที่1แล้วก็อธิษฐาน ใช้คำว่ากำหนดก็ได้อธิษฐานสถานที่กำหนดสถานที่ในการเดินเดินจงกรม เดินจงกรมตลอด7วันที่ตรงที่เดินจงกรมอันนี้จำง่ายคือคำนี้นะครับใหญ่ๆรัตนจงกรมเจดีย์ เรียกที่ตรงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินตรงนี้นะครับตลอด7วันเนี่ยรัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่4ไปนู่นเลยครับไปทางทิศพายัพทิศพายัพคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทิศพายัพถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นนี่ตามภาพนะครับภาพที่เขาวาดมาให้เนี่ยนะครับ เทวดามาเนรมิตเรือนแก้ว เรือนคือคำว่าคระนะครับเรือนคือคำว่าคระแก้วคือคำว่ารัตนะนะเทวดามาเนรมิตเรือนแก้วให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งอยู่ที่เรือนแก้วตลอด7วัน นะอยู่ที่นี่ตลอด7วันถามว่าทำอะไรตลอด7วันนั้นพิจารณาสิ่งนี้ครับ นะนี่ให้เราจำนะถ้าใครพอจะจำได้ก็ต้องจำตัวนี้คือพิจารณาอภิธรรมปิฎก นะพระองค์ทรงพิจารณาอภิธรรมปิฎกตลอด7วันเรียกที่สถานที่ตรงนี้ว่า เรียกสถานที่ตรงนี้ว่ารัตนคระเจดีย์ โอเคนะครับนั่นสัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่5ไปทางนี้ครับไปที่ต้นไม้1ต้น ถ้าเวลาเจอในข้อสอบนะครับนี่เป็นต้นไม้ที่2นะครับสัปดาห์แรกอยู่ที่ต้นโพ สัปดาห์ที่2เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้รัตนอนิมิสเจดีย์ ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ นะเป็นสถานที่โล่งเปล่าสัปดาห์ที่3รัตนจงกรมเจดีย์ก็ไม่มีต้นไม้ สัปดาห์ที่4รัตนครเจดีย์ก็ไม่มีต้นไม้ มาสัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่5เป็นต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้ชื่ออาชาปารานิโคต นะครับอาชาปารานิโคตนิโครธก็คือต้นไทร ต้นไทรนะครับนิโครธคำนี้แปลว่าต้นไทรอาชาปาระที่อยู่ของคนเลี้ยงแพะ นะครับบางทีก็ไปเจอที่อยู่ของคนเลี้ยงแกะเอาแพะแล้วกันนะครับอาชาปารานิโคตนะที่อยู่ของคนเลี้ยงแพะเราก็จะตอบว่าต้นไทรต้นไทรต้นไทรอันเป็นที่อยู่ของคนเลี้ยงแพะก็ได้ที่ต้นไทรต้นนี้พระพุทธเจ้าไปเจอครับจริงๆจะเจออยู่2อย่างนะครับเจออย่างแรกคือเจอพราหมณ์คนนี้ พราหมณ์คนนี้ชื่อหุหุกชาติหุหุกชาติทำไมเขาชื่ออย่างนี้ล่ะเพราะพราหมณ์คนนี้ชอบคุยหรือตวาดคนอื่นด้วยคำว่าฮือฮือ ฮือฮือนะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าหุหุกชาติพราหมณ์คนนี้เนี่ย ถามปัญหากับพระพุทธเจ้าถามปัญหากับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตอบ จึงไม่ถือว่าเป็นการแสดงธรรมแต่กลายเป็นอะไรนะครับธรรมสากัจฉา นะครับธรรมสากัจฉาคือการถามตอบกันนั่นเองนะครับนี่คือคนแรกที่เจอพระพุทธเจ้าหลังการตรัสรู้ นะถ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเจอใครเป็นคนแรกก็เจอพราหมณ์หุหุกชาติ นี่ก็เป็นความรู้น่าสนใจนะครับแต่ถามว่าคนนี้เจอแล้วได้เพียงแค่ถามในสิ่งที่ตัวเองสงสัยได้ความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับและในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันสัปดาห์ที่5เช่นเดียวกันที่โคนต้นอาชาปารานิโคตเนี่ยหนึ่งอย่างที่ต้องจำก็คือนี่ครับ ลูกสาวของพญามารถ้าใครมีโอกาสได้ไปเรียนในชั้นเอกก็จะบอกว่า พญาวัสวดีมารเนี่ยเมื่อกลับขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นที่6นะครับสวรรค์ชั้นอะไรครับปรนิมิตวสวดี ก็ถ้าเล่าเป็นนิทานก็บอกไปร้องห่มร้องไห้อยู่ที่นู่นจนลูกสาวเห็นก็ถามพ่อเป็นอะไรนะโอ้ยแพ้พุทธเจ้าอีกแล้วแพ้สมณะโคดมอีกแล้วอะไรเงี้ยครับลูกสาวทั้งสามก็บอกเดี๋ยวไปจัดการให้เดี๋ยวเราสามคนจะไปช่วยแก้แค้นแทนพ่อเธอทั้งสามคนจึงมา อันนี้เล่าเป็นบุคลาธิฐานนะครับแต่ถ้าเราเป็นหลักธรรมก็คือที่ตรงนี้เป็นที่ประกาศให้เห็นชัดว่าคำว่าอรหังเกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อรหังก็คือหมดกิเลสนะครับพระอรหันต์คือไม่มีกิเลสนี่คือกิเลส3ตัวหลักนะครับตัณหาราคาและอรดีนะครับตัณหานะราคาแล้วก็อรดีอรติไม่ยินดีครับเจ้าอารมณ์ก็ได้ราคะรักสวยรักงามตัณหาอยากได้นะครับ ธิดาของพญามาร3คนนี้ชื่อก็น่าจำ บางทีไปเจอในข้อสอบข้อใดไม่ใช่ธิดาของพญามารอย่างเงี้ยนะครับน้อยนะครับนะก็3คนนี้มายั่วยวนมาหลอกล่อให้พระพุทธเจ้าหลงไหลเคลิบเคลิ้มแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนั่นคือสัปดาห์ที่5นะครับสัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่6ไปที่ไหนทิศอาคเนย์อาคเนย์คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้อยู่กึ่งกลางนะครับตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยในสัปดาห์ที่6พระพุทธเจ้าประทับอยู่ใต้ต้นจิก เป็นต้นไม้ต้นที่3นะครับประทับอยู่ที่ใต้ต้นจิกเนี่ย มี ตลอด7วันนั้นปรากฏว่าฝนตกหนักตลอด7วันพอฝนตกหนักตลอด7วัน มุจลินกับพญานาคนี่พญานาคนะครับเราเห็นคนที่เกิดวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์พญานาคก็มาขดเป็นฐานให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งรองนั่งเสร็จเรียบร้อยก็แผ่ป้องปก แผ่พังพานปกคุมนะคุมเหนือพระเศียรป้องไม่ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกลมและฝนนั่นเองตลอด7วันที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าเปล่งอุทานว่าความสุขสงัด ความสุขอะไรนะครับความสุขสงัดเป็นธรรมของอะไรนะความสงัดเป็นสุขสำหรับบุคคลผู้มีธรรมอันออกแล้ว นั่นหมายความว่าความสงัดทั้งหลายเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราเหงานะครับก็พูดง่ายๆความสงัดอยู่เงียบๆนั่นคือความสุข แต่ถ้าเราท่านทั้งหลายก็จะบอกว่าการอยู่เงียบๆมันคือคนที่ทุกข์ถูกต้องไหมครับก็จะมุมมองที่ตรงข้ามนี่คือที่เปล่งอุทานก็จะถามว่าความสงัดเป็นสุขสำหรับบุคคลผู้มีธรรมอันออกแล้ว นั่นคือเปล่งอุทานยาวกว่านี้นะครับแต่ก็สรุปสั้นๆให้ประมาณนี้สัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่7ไปทิศทางทิศใต้ในสัปดาห์นี้นะครับพุทธเจ้าอยู่ที่ต้นเกต นะต้นเกตต้นนี้นะครับชื่อต้นราชายตนะ ต้นเกตก็คือต้นราชายตนะนะครับ ถามว่าเจออะไรก็ต้องจำตรงนี้นะครับนี่สองหนุ่มพี่น้องสองคนนี้จริงๆมีภาพจะภาพเยอะกว่านี้นะครับแต่เล่าด้วยภาพนานไม่ได้ก็ภาพเดียวแล้วกันสองคนนี้ไปค้าขายเดินทางไปค้าขายแล้วก็ ในชั้นเอกก็จะเล่าละเอียดหน่อยก็จะบอกว่าเทวดาซึ่งเป็นเพื่อนของสองคนนี้นะครับเป็นเพื่อนของสองคนนี้ก็ดลใจดลใจดลใจให้วัวเนี่ยลากกองเกวียนคาราวานของเขามาทางนี้แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ พอหยุดอยู่ตรงนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยถวายข้าวสัตตุผงสัตตุก้อน นะครับถวายข้าวสัตตุผงสัตตุก้อนแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเนี่ยบาทครับ บาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่รับกับอะไรนะครับ รับกับ คติกาลพรหมในวันที่ออกบวชหายนะครับเช้าจตุมหาราชทั้งสี่จึงนำบาทศิลาเขียวมาให้ คนละใบ จตุมหาราชิกาเนี่ยสวรรค์ชั้นแรกนะครับเทวดาที่อยู่สวรรค์ชั้นแรก4คนก็คือสี่เหมือนสี่มุมเมืองนะครับเทวดาทั้ง4ท่านก็นำบาตรมาให้คนละใบคนละใบ4ใบเนี่ยมันเกินพอสำหรับพระรูปเดียวพระองค์จึงประสานบาตรทั้ง4ใบให้เหลือเป็นใบเดียวเป็นบาตรศิลาเขียว นะครับรับข้าวสัตตุผงสัตตุก้อนของตปุสะและภลิกะ นะครับโอเคนะปรากฏว่าสองคนนี้ก็ขอครับ ยังไม่ได้ขอฟังธรรมนะครับจะจากลาจากเรียบร้อยแล้วก็ขอของที่ระลึกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึง รูปพระเศียรนะครับมีเส้นผมติดมา8เส้นมอบพระเกศาให้กับตปุสะภลิกะนำเดินทางกลับไปบ้านซึ่งตำนานก็จะบอกว่าเส้นผม8เส้นเนี่ยมาอยู่ที่พม่าชเวดากองอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือตำนานไปที่นั่นเราก็จะเจอตำนานแบบนี้ที่เขานำเส้นผมมาแล้วก็สร้างเจดีย์ครอบไว้นะแล้วก็ประกาศตนเจอคำนี้ครับตัวใหญ่กว่าเพื่อนอยู่ด้านล่าง ทเววาจิกะอุบาสก ทเววาจิกะอุบาสกก็คืออุบาสกผู้ถึงสองอย่างเป็นที่พึ่งทเวแปลว่าสองนะครับแต่ถ้ามีจุดอยู่ข้างล่างอ่านว่า เทวะ เทวะก็จะกลายเป็นเทวดา นะครับอันนี้ทเวแปลว่าใช่เปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะทเวจะอ่านว่าทเวต้องมีจุดข้างล่างสิแสดงว่านี่พิมพ์ผิดนะครับถ้าเทวะจะอ่านว่าเทวดาทเวจะแปลว่าสองนะครับถึงสองอย่างเป็นที่พึ่งตอนนี้เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะครับจะมีสองอย่างเกิดขึ้นก็คือพระพุทธกับพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่มี ฉะนั้นตอนนี้มีสองอย่างเป็นที่พึ่งเขาสองคนจึงกลายเป็นคนแรกคู่แรก นะเวลาถามต้องบอกว่าคู่แรกที่ประกาศตนถึงพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งคือใครก็ตปุสสะพันลิกะ นี่คือสัปดาห์ที่7 สัปดาห์เนี่ยวันนี้ครับคือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีโอกาสได้ฉันเป็นมื้อแรกหลังการตรัสรู้ฉะนั้นตลอด7สัปดาห์นะครับแห่งการเสวยวิมุตติสุขนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะอยู่อาณาบริเวณประมาณนี้ตรงนี้นะครับรู้เวลาเสนานิคมทั้งหมดคืออาณาบริเวณไปในทิศต่างๆรอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นคือ7สัปดาห์นะครับส่วนเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรนะครับเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ดูเรียบร้อยแล้วทบทวนความจำของตนเองเรียบร้อยแล้วลองไปทดสอบดูว่า10ข้อที่ทำไว้ให้นะครับเป็นพุทธประวัติชุดที่4ใครจะได้เกียรติบัตร กลับไปบ้างนะครับใครคะแนนถึงตั้งไว้ก่อนตอนแรกทำชุด1ชุด2เนี่ย ตั้งไว้ที่ 90% นะครับใครถึง10ข้อถูก9ข้อจึงได้เกียรติบัตรนะครับก็เยอะคนไปไม่ถึงก็เลยลดลงมาเหลือ80เกรด 4เลยแล้วกันเอาตีความว่าใครถึง 80% ก็มีเกียรติบัตรแม้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็เป็นกำลังใจมอบให้กับทุกคนที่มาร่วมกันทบทวนทดสอบ วิชาพุทธประวัติในช่วงปิดเทอมขอให้ทุกคนโชคดี